ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจถึงประเด็นร้อนเกี่ยวกับการคิดค่าโทรตามจริงเป็นวินาที ซึ่งล่าสุดนะครับได้มีบทสรุปในเรื่องนี้ออกมาแล้ว หลังจากที่ประชุมสปช.หรือสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นมีมติเห็นชอบให้มีการคิดค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ตามการใช้งานจริงเป็นวินาที และส่งเรื่องให้ทางกสทช.หรือว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการต่อนั้นล่าสุดเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาก็ได้มีการแถลงถึงผลการประชุมร่วมกันของผู้ประกอบการรายใหญ่ทั้ง 5 ราย โดยมีนายฐากร ตัณฑสิทธิ์เลขาธิการกสทช.เป็นต้นโผในการประชุม โดยมีข้อสรุปหลักๆ ดังนี้ครับ 1. ทุกโปรโมชั่นที่ออกใหม่นั้นตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2558 หรือช้าสุดไม่เกิน 1 มีนาคม 2558 แล้วแต่ความพร้อมของผู้ประกอบการนะครับจะต้องคิดค่าบริการตามการใช้งานจริงเป็นวินาทีเท่านั้น โดยอัตราค่าบริการทั้งหมดที่กำหนดนั้นจะต้องไม่เกินที่สำนักงานกสทช.กำหนดไว้ นั่นก็คือสำหรับ 2G นั้นอัตราค่าบริการต้องเฉลี่ยไม่เกิน 99 สตางค์ต่อนาที และสำหรับ 3G 2.1 GHz อัตราค่าบริการนั้นต้องเฉลี่ยไม่เกิน 84 สตางค์ต่อนาที การโทรออกครั้งแรกหรือ Set up Call หรือการโทรออกสำเร็จนั้นจะมีการกำหนดไว้ในโปรโมชั่นหรือไม่ แล้วแต่ผู้ประกอบการ แต่ในกรณีที่กำหนดไว้นั้นจะต้องไม่เกิน 30 วินาที ซึ่งเป็นต้นทุนในการโทรสำเร็จในครั้งแรกเท่านั้น หลังจากที่มีโปรโมชั่นใหม่ออกมาหากว่าผู้ใช้บริการนั้นมีความประสงค์จะใช้โปรโมชั่นใหม่ สามารถติดต่อเปลี่ยนไปใช้บริการได้ทันทีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยผู้ให้บริการนั้นจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ยกเว้นกรณีที่เป็นโปรโมชั่นผูกติดกับสินค้าหรือบริการอื่น ซึ่งยังไม่ครบสัญญาในการผ่อนหรือชำระเงิน ก็จะต้องรอให้มีการผ่อนหรือการชำระเงินเรียบร้อยก่อน จึงจะสามารถเปลี่ยนไปใช้โปรโมชั่นใหม่ได้ สำหรับผู้ใช้โปรโมชั่นเดิมนะครับ โดยการปัดเศษเป็นนาที หากมีความประสงค์จะใช้งานโปรโมชั่นเดิมต่อไป ก็ยังคงสามารถใช้งานต่อไปได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของประชาชนว่าใช้โปรโมชั่นใหม่หรือโปรโมชั่นเก่า อย่างไรก็ดีนะครับ จากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนั้น ก็ยังคงมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่เข้าใจถึงวิธีการคิดค่าโทรแบบวินาทีอยู่
คิดเป็นวิอะเหรอ มันก็คือเหมือนคิดจริงตามที่เราใช้อะ
เห็นด้วยค่ะ สมมุติโทรไปสัก1 นาที3 วิประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าคิดเป็นวินาทีก็โอเคก็แฟร์ดีค่ะ
มันก็ต้องดูว่าราคาประมาณเท่าไหร่อะค่ะ แต่มันก็แพงไปนะ ถ้าคิดเป็นวินาทีอะค่ะ
ก็1วิใช่ปะก็คิดตังค์เลยใช่ไหมอ่ะ2วิก็คิดตังค์ไปเลยมันก็บวกเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะถูกปะหรือว่าหนูเข้าใจผิด
วินาทีก็สำหรับมันก็ดีสำหรับคนที่โทรน้อยนะพี่แต่แบบโทรเยอะมันก็แบบจะคุ้มไหมอะ
เป็นวินาทีมันผมว่ามันคำนวณยากนะผมว่าเป็นนาทีเหมือนปกติก็น่าจะโอเคกว่า
ก็ดีค่ะเพราะปกติบางทีโทรไม่ถึง1 นาที ความหมายไม่รู้แต่ว่าก็ดีค่ะ
ก็น่าจะดีพี่โทรเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นละ ถูกๆหน่อยเนาะ
ไม่เห็นด้วยเพราะว่าขนาดใช้รายเดือนอยู่ก็ยังคิดว่าบางทีก็มีโกงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โทรแป๊บเดียวโอเคก็จะคุ้มแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่โทรนานๆก็จะไม่คุ้ม
แต่ถ้าถามพี่ส้มพี่ส้มก็ว่าเห็นด้วยนะคะ45 วินาทีอะไรเนี่ยเขาคิดเป็น1 นาทีอะไรอย่างเงี้ยพี่ส้มว่าดีกว่านะ
ก็แบบเดิมก็ดีนะแต่ว่าถ้าแบบวินาทีนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ
ก็น่าจะแพงนะครับเพราะมันนับเป็นวินาทีเลย
เป็นวินาทีแบบเท่าไหร่อ่ะถ้าคิดนาทีแบบมันแพงอ่ะถ้าเป็นวินาทีถูกปะแต่ถ้าเป็นนาทีอย่างเงี้ยมันก็ยังพอลดหลั่นไปได้
ก็เห็นด้วยค่ะใช้ตามจริงเราใช้เท่าไหร่เราควรจะจ่ายเท่านั้น
คือมันมีหลายเครือข่ายไงคือบางทีมันก็วันหนึ่งเราก็โทรฟรีอย่างเงี้ยใช่ปะ
คิดเป็นวินาทีก็หมายถึงว่า1วิก็คือใช้เป็นกี่อาจจะเป็นสตางค์หลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เห็นด้วยค่ะถ้าคิดเป็นวินาทีมันอาจจะแพงไป น่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบว่าเหมาจ่ายไปเลยน่าจะคุ้มกว่าค่ะ
อยากได้เป็นแพ็กเกจที่อาจจะมีโทรสุดคุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราได้เลือก
25 ตังค์ก็พอ
วินาทีละสตางค์อะไรเงี้ยนะ
ก็ต้องดูด้วยว่าศูนย์คิดขั้นต่ำหรือเปล่า
ฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ว่าขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้าของเครือข่ายมีวิธีการที่ทำให้มันกระชับขึ้นมันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าโทรกิ้งวินาทีเดียวคุณคิด1 นาทีเลยอะไรเงี้ย อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยมันสมควรจะทำมานานแล้วแหละ
ซึ่งนั่นแหละครับอาจจะทำให้ผู้ใช้บริการหลายคนไม่สามารถตัดสินใจเลือกโปรโมชั่นที่คุ้มค่าสำหรับการใช้งานของตัวเองได้อย่างถูกต้องก็หวังว่าก่อนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั้นผู้ประกอบการและกสทช.นั้นจะมีการประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นติดตามได้กับทาง Cyber City